สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel อยู่กับเกมเดิม ROO และก็ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็ไม่ทำคลิปนานเลยนะไม่ได้คลิปนานเลยก็เลยเดี๋ยววันนี้มีแบบ มันวันสุดท้ายแล้วทุกคนของไอแพ็คอันนี้เว้ย ของกูไอกูเม็ดอะไรเนี้ย นะครับ ก็เลยวันนี้ว่าเดี๋ยวต้องแบบ มาไล่เปิดกิจกรรมทั้งหมดที่จะหมดคืนนี้แล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงย้อนหลังนะครับนะ ก็บอกไว้ก่อนแล้วผมก็คือจัดไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ดที่ผมไม่ได้อัปเดตเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกโค้ดสักครู่นะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้กรอกโค้ดใหม่ๆที่ดูคลิปไปนะเดี๋ยวดูตามนี้แล้วกันเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้นะครับ แล้วก็ของจะได้ตามนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะ
One hour later.
อ่ะโอเค ทุกคนเรียบร้อยผมกรอกประมาณเจ็ดโค้ดมัน <laughs> น่าจะประมาณเจ็ดโค้ดครับคือจำไม่ได้ว่ากรอกกี่โค้ดแต่ว่านี่ก็ไล่หมดเลยก็มีเหรียญโปลิงแจกเยอะอยู่นะฮะตอนนี้คือผมไม่ได้กดรับเลยเห็นปะผมเพิ่งมารับทีเดียวครับเพราะว่านี้ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะต้องจัดเหรียญโปลิงนะครับคือเดี๋ยววันนี้เหลือเท่าไหร่ก็ต้องซัดครับเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมมันนึกออกปะโหรับมาพึบๆเลยโอ้โหแล้ว <laughs> กระเป๋าหนักเลยแจกยาเยอะจัด มาตอนนี้ผมมีกี่เหรียญร้อยสี่สิบนะครับกับ ต้องหาเหรียญทองต่ออันนี้ผมขออนุญาตแบบ ผมยังไม่ซื้อ diamond นะผมขออนุญาตเปิดแบบชิวๆเปิดเสียงดังๆหน่อย เปิดเสียงดังคือเขิมหน่อย มันก็ดังนะแต่ไม่พอถึงแบบ แบบ พอปิดอย่างเงี้ยเสียงเบาเฉยวะมาทุกคนมาเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คืออันนี้ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ต้องเปิดนะแต่ว่าคงไม่ทันแล้วเนอะคลิปมันคงลงย้อนหลังไปแล้ว <laughs> ผมจริงผมยังไม่มีโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิเนี่ยชุดนี้ไม่มีครับแล้วก็พานะไม่มีครับไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยมีอยู่สองอย่างที่เปิดได้มาครับวันนี้ก็จะมาลองดูแล้วกันนะครับว่าร้อยสี่สิบมันจะได้เลยเปล่าหรือว่าต้องเราจะต้องมาซื้อ diamond เพิ่มอีก นะซึ่งถ้าเกิดซื้อผมก็มีทรัพยากรอยู่แล้วนะครับ มาอ่ะลอง ลองคือสองคลิปที่ผ่านมาคือแบบ เค็มจัดเลยนะฮะแล้วก็เออลืมบอกเลยนี่นะครับคำสั่งระดมพลก็มันยังมีอยู่เนอะมีถึงวันที่ยี่สิบสี่เดือนห้านะครับก็ห้า ไอ ดี เนอะห้า ไอ ดี ก็ลองมาทำอันนี้ผมบอกเลยว่าผมอ่ะผมไปดูก่อนของผมของผมจบแล้วนะครับก็ อ่าพูดตรงๆก็คือสี่ตัวนี้ของผมเองนะครับนี่ก็เป็นน้องช่วยเล่นนะฮะก็มันมีวิธีทำอยู่นะครับก็ใครที่ยังไม่ทำก็ผมว่าคุ้มนะหาวิธีทำเหอะหรือไม่ก็จ้างก็ได้ครับมีคนจ้างเยอะแยะตอนนี้นะ อืมอ่ะโอเคมาทุกคนมาเริ่มกัน ก็อันนี้จัดไป ครั้งละหนึ่งป่ะมันต้องครั้งละสิบบอกเขาไม่ร้อยสี่สิบมันสิบสี่ครั้งใช่ป่ะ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  เดี๋ยวดูดิโอกาสที่เราจะได้คืออะไรบ้าง อันนี้คือเหรียญเงินเราจะไม่ได้ชุดแบบเดวิลถูกป่ะต้องเหรียญทองไปลุ้นต่อโอ้โห ขอพลังของ ดันเจียนสถิตอยู่กับข้าด้วยนะครับนี่คนเยอะดีเออเออมาคนเยอะดีกว่ามา เออมันคือคักหน่อยว่ะ มาเริ่มเลยครับ tier สิบไป tier สิบไป อืม โอ้โห เฮ้ยแต่ได้เหรียญทองมาอันนึง แต่อันอื่นคือแย่จัด <laughs> แย่จัด เออทีนึงมาไหมไม่มา เออแต่นี่เราต้องอยากได้เหรียญทองนะทุกคนใช่ไหมผมอยากได้เหรียญทองอันนี้เอออย่างอื่นก็ ก็มาก็ดีมาก็ดีครับแต่ว่าเอ้ยโอลีโอเคนี่กรอบโปรไฟล์ก็ ไม่เป็นไรอ่ะ อืม โอ้ยวันสุดท้ายแล้วนะ วันสุดท้ายแล้วนะ คนนกม่วง โอ้ของมันก็ได้เรื่อยๆนะเรื่อยๆแบบ ผมก็จะกดไปก่อนแล้วกันไปก่อนอืม โอ้โหอัตราเรทแย่จัดแย่ แย่จัดเหรียญทองมาอีกหนึ่งนี่โอ้โหเหรียญทองน้อยจัดแล้วเหรียญทอง ไม่มาเลย อีกเอาที่กรอบกรอบแชทไม่เอา เอากรอบเหรียญทองเหรียญทองหน่อยโอ้โหไม่มาเลยว่ะทุกคน อาการใช่ ทรงอย่างใช่มาอีกเหรียญหนึ่งครับมาอีกเหรียญหนึ่งครับ แล้วอันนี้มาอีกเหรียญหนึ่งเออมาอยู่มาอยู่ มาอยู่ฮะโอ้โหแต่ ได้กี่เหรียญวะทุกคนได้กี่เหรียญวะ โอ้โหได้มาแค่สี่เหรียญ <laughs> โอกาสที่มันจะแย่คือเยอะกว่าดี เดี๋ยวขออนุญาตเข้าวาร์ป เพื่อเปลี่ยนดวงเมือง เอออยู่สมาคมเมดไป พ่อมดช่วยด้วยว่ะไม่ไหวละ โอ้โหแล้วมัน แล้วมันมีแค่สี่อันเองนะนึกออกปะโอกาสได้คือแบบ น้อยจัดแต่ละเปิดที่เผลอ แล้วมันโอ้โหได้เป็นตรา เฮ้ย ไม่ได้ อีกทีไปกาชา ticket ครั้งสุดท้ายแบบ แบบ แบบจำใจ จำใจต้องสุดท้ายแล้วก็มันไม่มาเรียบร้อย ถึงเวลาใช้บริการ <laughs> ถึงเวลาใช้บริการไอเหรียญนี่อีกแล้วครับ diamond ผมอุตส่าห์ไม่อยากใช้แต่มันต้องซื้อนะโอ้โหอีกสามสิบห้าเหรียญเหรอเนี่ย โอ้โหโดนอีกพันเจ็ด diamond แต่ก็ดีที่เราเตรียมไว้นะครับก็ มันก็ต้องไปนึกออกปะทุกคนมันต้องไปเว้ย เพราะมันมาตั้งขนาดนี้แล้วยังไงล่ะ แล้วมันไม่มาจริงมาหน่อย มาหน่อยโอ้โหไม่มา <laughs> กูแย่ โอ้โหเหรียญทองไม่มาเลยเปิดเทียนหนึ่งไปอืมหนึ่งอัน อ่ะ หนึ่งอัน อ่ะ หนึ่งอันอ่ะ หนึ่งอันโอ้โหเรียกว่าเรียบร้อยครับ เหรียญสุดท้ายแบบ แบบเหรียญเดียว เหรียญเดียวนะครับแล้วแบบผมมีตั๋วนี้กี่ใบวะทุกคน สองร้อยห้าสิบสองใบอันนี้คือแบบไม่ได้ใช้เหนียนเบอร์รี่ซื้อสักอันเลยนะครับบอกเลยไม่ใช่เหนียนซื้อนะ ก็คือจะแบบ เนี่ยที่เปิดมาคือสองร้อยห้าสิบกว่ามันก็เกือบจะได้อยู่แล้วนะเออมันเกือบจะได้อยู่แล้วครับก็ ก็ต้องไป โตเรียบร้อยแล้วของมันขึ้นก่อนเวลาด้วยไม่นะ ถ้าเราแลกเนี่ยเราคือต้องหาอีก ห้าสิบกว่าเหรียญครับนะฮะห้าสิบกว่าเหรียญในการแลกนะฮะก็ มันต้องถึงเวลาแล้วแหละนะที่เราจะต้องใช้เหรียญบ้าง คือไม่ค่อยอยากใช้ครับอยากจะเก็บไปทำอย่างอื่นมากกว่าแต่ว่าดูทรงอาการแล้วเนี่ย ต้องใช้ว่ะทุกคน ไม่งั้นก็ไม่ได้แล้วครับ มีสองแพ็คก็คือห้าร้อยกว่านี้ได้ ยี่สิบเหรียญนะฮะกับอันนี้ที่ได้ทั้งหมด ร้อยเหรียญกับอีกสิบห้าเหรียญทองถ้าถามความคุ้มค่าอันนี้ค่อนข้างเด็ดกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ จัดไปเลยดีฮะ <laughs> โอ้โหสาเก็บสะสมไปตั้งนาน ถึงเวลาต้องใช้ก็วันนี้ครับคือมันไม่ได้มันต้องใช้จริงไว้ทุกคน รับมาอีกหนึ่งร้อยอีกสิบห้า มันจะไม่มาเลยเหรอวะย้ายเมืองดีกว่าวะ เออเมืองของเราคือพอนเทล่านี่กว่าทุกคนนะครับเมืองของพีคคือพอนเทล่า กลับบ้านเกิดดีกว่า เรามาอยู่ทำไมกิฟเฟ่นวะ เออกลับบ้านเกิดครับกลับบ้านเกิด กลับบ้านเกิดแล้วก็เดี๋ยวเปิดน้ำพุ สูตรน้ำพุ โอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนช่วยผมด้วย <laughs> ไม่มาเลยเหรอวะ เอาดีๆช่วยหน่อยดิจาน มือขยันหน่อย วันสุดท้ายนะ วันสุดท้ายนะเปิดไปหนึ่งทีแล้วแบบมีไหม เออทองมาหนึ่งทองมาหนึ่งแล้วไปต่ออีกหน่อยเอาแล้วได้หมวกแล้วเออ โอ้พลังแห่งเหนียนเบอร์รี่ ทำไมเหรียญธรรมดามันเปิดไม่ออกไงโอ้โหมาสองอัน <laughs> ธรรมดาเปิดไม่ออกแล้วไงมันต้องเป็นเหนียนเหรอไหนถามจริงโอ้โหมาอีกกูถามจริงเลย แล้วมาอีกไหมโอเคไม่มาแล้ว เดี๋ยวก็แบบเมื่อกี้สงสัยว่ามันเป็นเพราะเหนียนแล้วหมวกมาซะ <laughs> มาซ้ำให้ด้วยแล้วเหรียญทองมาอีกหนึ่งให้มันรู้ไปให้มันรู้กันไปเลย เหนียนเบอร์รี่พลังของเหนียน สุดท้ายแล้วครับ โอเคฮะ หลอมๆกับอีกยี่สิบเหรียญเอาสิวะ เอาสิวะมันจะไม่มาจริงเหรอวะ ตอนนี้กำลังงงเซิร์ฟเวอร์กำลังงงๆอยู่นี่มันกำลังไหลนะเซิร์ฟเวอร์มันกำลังไหลอยู่แล้วไปต่อหนึ่งทีด้วยความเผลอแล้วได้เป็นอันนี้ไป อีกอันนึง โอ้โห ไอ้พ่อหนุ่มกาชาโอ้โห <laughs> ตัวกาชาเยอะเกินเออมันมีโอกาสออกวะ กาชาอีกแล้ว แล้วยังไงกาชาโอ้โห แล้วก็ไอ้กูสุ่มไปเลยโอ้โห Refine แย่จัด แย่จัดแล้วนี่โอ้โหได้ตาอีกแล้ว ยังไงต่อ Refine ต่อเฮ้ย เอาดีๆกาชา ticket โอ้โหเหลือสิบเหรียญแล้ว เหลือสิบเหรียญแล้ว อาจจะต้อง blessing ตัวเองเพื่อเพิ่มโชค sanctuary ตัวเองเพื่อเพิ่มเลือด เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนัก บับเข้าให้โอ้โหก็ได้ มันก็ดีแหละแต่มันยังไม่ใช่ของที่เราต้องการ แล้วมันไม่มาเหรอ มันมีไหมเนี่ยเอ๊ะมันมีอันการออกใช่ไหมเอ๊ะมีมีเนาะมีมีออกอยู่เนาะเออมีมีอยู่ครับ มันมีจริงเหรอวะโอ้โหไม่มาจริง ไม่แบบ ไม่มาเลยมีแต่กาชา โอ้โหอีก ไม่มีจริงวะ ไม่มีจริงอันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วนะ ท้ายแล้วนะ บับ โอ้โหไม่มาทุกคน ไม่มาแบบนี้คือก็ต้องทำใจครับ ทำใจ <laughs> ทำใจจริงครับโอ้โหไม่มาเปิดไม่ออก แลกเท่านั้น <laughs> เรียกว่าระเบิดการันตีอีกแล้วเหรอ นี่ผมจะระเบิดการันตีแล้วทุกคน ถ้าถามว่าจะซื้อไอ้เนี่ยคุ้มไหมมันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกจริงยี่สิบเหรียญ อืม นะไหนๆมันก็ไม่ได้ผมขออนุญาตแลกแล้วครับชีวิต ต้องสู้ มันถึงแล้วไงถึงแล้วก็แลกไป ชุดนี้ก็อยากได้ชุดรถก็อยากได้ครับ อืม <coughs> รถแล้วกันเอารถมา เออไป ให้มันจบๆไปครับ โปลิงอ่ะแรกๆมา เหลืออีกนิดหน่อยครับก็เดี๋ยวเราแลกเป็นอันนี้ ตรามาอีกสอง หมดไหม หมดดงไหม เหลือสองใบไหม โอ้โหอันนี้ไม่มีครับเรายังขาดอีกเยอะเลยแต่ก็ไม่ถามว่าเอาไหมคงไม่เอาแล้วแหละ นะฮะคงไม่เอาแล้วแหละ หรือเปล่าวะ นาทีนี้เอ้ยเรามีนี้นะ <laughs> เรามีกิจกรรมนี้นี่หว่าทุกคนรับได้เลยปะ เออรับได้เลยแล้วเหนียนเหรียญยังไงเหนียนยังไง เหนียนรับยังไงรับยังไงวะรับแล้วเหรอ เฮ้ยเอาดีๆรับแล้วเหรอ อ๋อเหนียนยังไม่รับหรือเปล่าอะไรยังรับไม่ได้ปะ ไม่รู้ ยังไม่ได้มั้ง เอามาแล้วพันห้าร้อยเหรียญ <laughs> เข้ามาแล้วครับแล้วก็ติดโอเค ก็ต้องใช้งานปะเพิ่มเติม อ้าวนี่คืออะไรเนี่ย backpack แล้วมันใช้ไม่ได้เหรอสักขี่เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ นี่ไง รับ เปิดใช้งานไป อืมเปิดใช้งานไปครับ มันก็ต้องใช้แหละทุกคนนึกออกปะอืมก็ต้องก็ต้องใช้มันอะ เรียกว่าชุดไม่ได้ครับแต่ว่าก็ได้หมวกมาสองอันแทนนะก็ มันก็คงโอเคอะมั้งอืม โปลิงอันนี้ก็ค่อนข้างดี ใช้ใช้ไปก่อนครับ อืม เมียต้องแลกปะทุกคนเมียต้องแลกปะ ไม่มีชุดก็ไม่เป็นไรครับไม่มีชุดก็ไม่มีชุดครับช่างมันนะ เออผมดูเร็วแป๊บนึงนะ อืม อันอื่นผมก็เฉยๆนะ เซนนี่ไหมเซนนี่ไหม ผมว่าก็คุ้มเหมือนนะเซนนี่เดี๋ยวเรา เราซื้ออันนี้อันนึงอ่ะ เราซื้อไอ้อะไรวะ เราซื้อตัวของอันนี้อันนึงครับอันเหรียญเดียวพอนะฮะแล้วก็ ไปเปิดนะฮะและทีนี้ก็จะ ได้ตั๋วอีกใบหนึ่งไป เออได้ voucher มาแล้วก็ไปแลกครับ ผมก็จะได้เซนนี่ที่แบบ สุ่มมาอีกไม่สุ่มดิเออได้ได้เลยอ่ะ คุ้มปะวะไม่รู้วะ อะไรคือความคุ้มเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เนี่ยอะไรคุ้มเนี่ย ใครคุ้มวะเนี่ย <laughs> เกมคุ้ม โอ้โหแต่ก็ได้ พวกเงินทองอะไรมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันช่างมันครับอ่ะทุกคนก็ วันนี้ก็คงเท่านี้ครับนึกว่าจะได้สุดท้ายการันตีเหมือนเดิมอะ ชีวิตต้องสู้อีกแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเจออีกทีใน part หน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะลงคลิปตัวอัปเดตไอตัว patch หน้าก่อนมั้งไม่ patch หน้าหรอกไอวันพรุ่งนี้ไอชีพใหม่จะเข้าแล้วก็มีพวกกิจกรรมเนี่ย ยังไม่อัปเดตให้เลยนะครับมีอะไรบ้างเนอะก็จะมีพวกแบบเนี้ยเติมเงินแล้วก็มีของแจกฟรีด้วยนะอืมเดี๋ยวค่อยเราดูกันอีกทีละกันเดี๋ยวทำข้อมูลแยกให้นะครับ อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเจออีกทีใน part หน้านะครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยเวลาที่แบบลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะสุดท้ายมีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเจออีกทีใน part หน้านะฮะบ๊ายบายครับ